ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุตตกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ อภิญเญยยนิเทศ ข้อ 50 สัทธินทรีย์ด้วยอรรถว่าน้อมใจเชื่อ วิริยินทรีย์ด้วยอรรถว่าประคองไว้ สตินทรีย์ด้วยอรรถว่าปรากฏ สมาธินทรีย์ด้วยอรรถว่าไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญินทรีย์ด้วยอรรถว่าเห็น ศรัทธาพละ ด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหวในเพราะไม่มีศรัทธา วิริยะพละด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหวในเพราะความเกลียดคร้าน สติพละ ด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหว ในเพราะความประมาท สมาธิพละด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหวในเพราะความฟุ้งซ่าน ปัญญาพละด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหวในเพราะอวิชชา ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง ข้อ 51 สติสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าปรากฏ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าเลือกเฟ้น วิริยะสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าประคองไว้ ปีติสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าแผ่ไป ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าสงบ สมาธิสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าไม่ฟุ้งซ่าน อุเบกขาสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าพิจารณาหาทาง ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง ข้อ 52 สัมมาทิฏฐิด้วยอรรถว่าเห็น สัมมาสังกัปปะ ด้วยอรรถว่ายกจิตขึ้นสู่อารมณ์ สัมมาวาจา ด้วยอรรถว่ากำหนดถือ สัมมากัมมันตะ ด้วยอรรถว่าสภาพที่ตั้งขึ้น สัมมาอาชีวะ ด้วยอรรถว่าผ่องแผ้ว สัมมาวายามะ ด้วยอรรถว่าประคองไว้ สัมมาสติ ด้วยอรรถว่าปรากฏ สัมมาสมาธิ ด้วยอรรถว่าไม่ฟุ้งซ่าน ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง ข้อ 53 อินทรีย์ด้วยอรรถว่าเป็นใหญ่ พละด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหว โพชฌงค์ด้วยอรรถว่านำออก มรรคด้วยอรรถว่าเป็นเหตุ สติปัฏฐานด้วยอรรถว่าปรากฏ สัมมัปปธานด้วยอรรถว่าตั้งไว้ อิทธิบาทด้วยอรรถว่าสำเร็จ สัจจะด้วยอรรถว่าเที่ยงแท้ สมถะ ด้วยอรรถว่าไม่ฟุ้งซ่าน วิปัสสนาด้วยอรรถว่าพิจารณา สมถะและวิปัสสนา ด้วยอรรถว่ามีรสเป็นอย่างเดียว ธรรมชาติที่เป็นคู่ด้วยอรรถว่าไม่ล่วงเกินกัน ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง
พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นความสุขในโลกนี้ ความสุขในโลกหน้า และความสุขสูงสุดคือดับกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไป เพราะสัตว์โลกทั้งหลายย่อมปรารถนาซึ่งความสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์ใดๆทั้งสิ้น พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงเป็นการตอบสนองความสุขที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจะได้รับ เพราะพระองค์ทรงแสดงเพื่อให้รู้ยิ่งเห็นจริงในสิ่งที่เป็นประโยชน์สุข คือเหตุที่นำความสุขมาให้ และทรงแสดงให้รู้ยิ่งเห็นจริง ในความทุกข์และเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์นั้นๆ และทรงแสดงทางแห่งความสุข เพื่อให้ผู้ต้องการความสุขตรองเห็นตามได้ด้วยเหตุและผล และทรงแสดงเพื่อให้ได้รับความสุขตามสมควรแก่การปฏิบัติของบุคคลนั้นๆ ความทุกข์ในปัจจุบันนั้นเกิดขึ้นจากความเร่าร้อนของกิเลส มีกิเลสมากก็ทุกข์มาก มีกิเลสน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่มีกิเลสเลยก็ไม่ทุกข์เลย และกิเลสเป็นเหตุให้ทำกุศลกรรมและอกุศลกรรม กรรมก็เป็นเหตุทำให้ได้รับวิบาก คือทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ได้แก่เกิดและตายตายแล้วเกิดในทั้งกามภพ รูปภพและอรูปภพ เป็นการเกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นทุกข์ในวัฏฏะ คือทุกข์ที่วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกข์ที่เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดนั้น ก็เนื่องมาจากกิเลสเป็นเหตุให้กระทำกรรม ทั้งในส่วนที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม ทั้งในส่วนของกามาวจรกุศล หรือส่วนของรูปาวจรกุศล หรือในส่วนของอรูปาวจรกุศล และทั้งในส่วนของอกุศลกรรม กุศลกรรมและอกุศลกรรมเหล่านั้นสะสมที่จิตในขณะนั้นและในขณะจิตต่อๆไป เมื่อจุติจิตเกิดขึ้น ด้วยอกุศลวิบากและกุศลวิบากเหล่านั้น ก็ทำให้เกิดในภพภูมิเหล่านั้น เมื่อเกิดแล้วก็ต้องตายจากภพภูมิจากความเป็นบุคคลนั้นๆ เนื่องจากยังไม่สามารถดับพืชเชื้อแห่งการเกิด คือไม่สามารถดับกิเลสได้นั่นเอง นั่นก็คือกิเลสเป็นเหตุทำให้เกิดแก่เจ็บตาย กิเลสจึงเป็นทุกขสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งกิเลสที่เป็นใหญ่เป็นประธานทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนั้น ก็คืออวิชชา ได้แก่โมหะเจตสิก อวิชชานี้เองที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ที่เกิดร่วมกับโลภะเจตสิก หรือเกิดร่วมกับโทสะเจตสิก เป็นปัจจัยให้เกิดการปรุงแต่ง ด้วยการกระทำกุศลและอกุศลตามที่ได้กล่าวมาแล้ว การดับทุกข์ให้เข้าถึงความสุขได้นั้น ก็ต้องดับเหตุแห่งทุกข์ คือดับอวิชชา คือโมหะเจตสิก ได้แก่สภาพธรรมที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงให้หมดสิ้นไป เมื่ออวิชชาอันเป็นเหตุให้เกิดกิเลสทั้งปวงดับ ทุกข์คือการเกิดแก่เจ็บตายก็ดับโดยไม่เหลือเช่นเดียวกัน การดับเหตุแห่งทุกข์คือดับอวิชชาให้หมดสิ้นไปนั้น เรียกว่านิโรธะคือการดับทุกข์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิพพาน คือการดับกิเลสอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือนั่นเอง สำหรับทางปฏิบัติเพื่อให้ถึงการดับทุกข์นั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ก็คือมรรค คือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ได้แก่ปัญญาเจตสิกเกิดขึ้น ปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ ว่าเป็นเพียงสภาวธรรมอันหนึ่งเท่านั้นที่เกิดขึ้นและดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่มีเหลืออยู่อีก เมื่อดับไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่เหลืออยู่อีกแล้ว จึงไม่คงที่อยู่อย่างเก่า เมื่อดับไปแล้วหายไปแล้วหมดไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้ว ไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้ว จึงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน นั่นก็คือนามรูปที่มีอยู่ในกายนี้ เป็นไปอยู่ในกายนี้ทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ทั้งในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งเป็นไปในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นั่นก็คือนามรูปเกิดขึ้นรู้อารมณ์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในแต่ละทางนั้น ไม่มีทางใดเลยที่เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่อย่างนั้นตลอดไป ทางหนึ่งเกิดขึ้น คือเห็นทางตาแล้วดับไป การได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดจึงสามารถเกิดขึ้นได้ และในแต่ละขณะในแต่ละทางที่เกิดขึ้นและดับไปนั้นย่อมว่างเปล่า เพราะสิ่งที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วนั้นไม่เหลืออยู่อีก ไม่คงที่อยู่อย่างเก่า ไม่เป็นตัวตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงสภาวะที่เป็นจริงที่เรียกว่าสภาวะธรรมอันหนึ่งเท่านั้น คือรู้ตามความเป็นจริงว่านามรูปนี้ไม่ใช่ของของเรา ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา แต่นามรูปนี้เป็นธรรมะ เป็นสภาพที่ว่างเปล่า เป็นสภาพที่เป็นอนัตตา เพราะเกิดและดับแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วและแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว นั่นก็คือไม่มีเราทุกๆขณะที่เกิดขึ้นและดับไป ซึ่งก็เป็นไปอยู่ทุกๆขณะในกายของเรานี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็รู้ตามความเป็นจริงว่าทั้งนามกายและรูปกายซึ่งเป็นไปอยู่ทุกๆขณะ ซึ่งเป็นไปอยู่ทุกๆทางนั้นล้วนแต่เป็นธรรมะล้วนแต่เป็นความจริงเช่นนี้ ไม่มีเราอยู่ในธรรมะ ไม่มีเราอยู่ในความจริงอันนี้ และไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆเลยอยู่ในสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป คืออยู่ในนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไปที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรา เป็นเราเป็นตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสิ่งที่เป็นสุขเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด อดีตก็เป็นเช่นนี้ปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้และอนาคตก็เป็นเช่นนี้ คือล้วนแต่เป็นธรรมะอย่างนี้ ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชา ไม่มีใครที่จะสามารถบันดาลไม่ให้เป็นไปอย่างนี้ได้ สภาวะที่เป็นจริงเป็นไปตามความเป็นจริง เป็นสิ่งที่เป็นไปตามปกติในชีวิตประจำวันนี้ สภาวะที่เป็นจริงอันนี้เรียกว่าสภาวะธรรม ในสภาวะธรรมที่เป็นจริงนี้ไม่มีชื่อ มีแต่สภาพที่เป็นจริงเช่นนี้ คำว่านามรูปที่เกิดดับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนิจจังหรือสภาวะที่ไม่เที่ยง หรือเรียกว่าทุกขะแปลว่าสภาวะที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมไม่คงที่อยู่อย่างเก่า หรือเรียกว่าอนัตตาคือสภาพที่ไม่ใช่ตัวตน ตามที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นสมมุติสัจจะคือจริงโดยสมมุติ เป็นชื่อของธรรมะ แต่ไม่ใช่ตัวธรรมะไม่ใช่ตัวสภาพที่เป็นจริงที่เกิดขึ้น เพียงแต่เป็นสิ่งที่โยงเข้าไปสู่ความจริงซึ่งเป็นปรมัตถธรรม ซึ่งสมมุติสัจจะห่อหุ้มอยู่หรือตัวธรรมะห่อหุ้มอยู่เท่านั้น เช่นเมื่อกล่าวว่านามรูปเกิดดับคือเป็นอนิจจัง สภาวะที่เป็นจริงนั้นก็คือไม่มีอะไรเหลืออยู่ เพราะเกิดขึ้นและดับไปแล้ว เพราะหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว เหมือนกับไฟที่ลุกโพลงขึ้นและดับไป สภาวะที่ดับไปไม่เหลืออยู่นั้นเป็นเช่นไร หรือเหมือนกับบุคคลที่ตายแล้ว สภาวะที่ไม่เหลืออยู่ไม่คงอยู่ไม่ได้เป็นบุคคลนั้นอีกแล้วนั้นเป็นอย่างไร สภาวะธรรมที่เป็นจริงของคำว่าอนิจจัง คือการเกิดและดับก็เป็นเช่นนั้น ซึ่งก็เป็นไปอยู่ทุกๆขณะในขณะปัจจุบันนี้ในขณะเดี๋ยวนี้ ในทุกๆทาง ทั้งในขณะที่เห็นทางตา ได้ยินทางหูได้กลิ่นทางจมูก รู้รสทางลิ้น และรู้กระทบสัมผัสทางกาย ตลอดจนนึกคิดทางใจ ล้วนแต่เป็นอนัตตาล้วนแต่ว่างเปล่า เพราะเกิดขึ้นและดับไปหมดไปหายไปสิ้นไป แปรไปเปลี่ยนไปไม่คงที่อยู่อย่างเก่าเช่นนี้ตลอดเวลา ความเข้าใจถูกความเห็นถูกเช่นนี้เมื่อเกิดขึ้นก็ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิดให้หมดไปได้ตามลำดับของความเข้าใจนั้น คือความรู้เกิดขึ้นความไม่รู้ก็หมดสิ้นไป หรือปัญญาเกิดขึ้นอวิชชาก็หมดสิ้นไปตามลำดับของปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น ซึ่งเป็นไปในส่วนของโลกิยปัญญา จนถึงโลกุตตรปัญญา หรือโลกุตตรมรรค ซึ่งสามารถดับกิเลสได้ตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆ จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรคในที่สุด เมื่ออรหัตตมรรคญาณเกิดขึ้นก็ดับอวิชชาและกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือ การดับกิเลสทั้งปวงได้โดยไม่เหลือนั้น เรียกว่านิโรธะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่านิพพาน คือการดับทุกข์ทั้งปวงไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป สภาพธรรมที่เป็นจริงที่นับเนื่องหรือเป็นองค์ประกอบของการตรัสรู้ธรรม หรือองค์ประกอบเพื่อให้เกิดปัญญาทั้งในส่วนของโลกิยปัญญาและโลกุตตรปัญญานั้น เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม 37 ประการด้วยกัน ซึ่งรวมลงในปัญญาเจตสิก เพราะสภาพธรรมเหล่านั้นเป็นสภาพธรรมที่นับเนื่องเป็นสภาพธรรมที่อุปการะเกื้อหนุนให้เกิดปัญญา ให้ปัญญามีความสมบูรณ์มีความคมกล้าขึ้นตามลำดับ คือถึงความเป็นใหญ่สามารถดับกิเลสทั้งปวงได้ตามลำดับ และเป็นพละคือสภาพธรรมที่ไม่หวั่นไหวต่อกิเลส เพราะเมื่อโลกิยปัญญาและโลกุตตรปัญญาถึงความเป็นใหญ่สามารถดับอวิชชาได้ตามลำดับแล้ว เมื่ออวิชชาและกิเลสทั้งปวงดับไปหมดสิ้นแล้วจะหวั่นไหวต่ออะไร ไม่มีกิเลสไม่มีทุกข์ทั้งปวงที่จะต้องหวั่นไหว เพราะไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไปแล้ว คือเมื่อไม่เกิดทุกข์ที่เนื่องจากการเกิด ได้แก่ความแก่ความเจ็บความตายความเศร้าโศกความเสียใจพิไรลำพันธ์ ความทุกข์กายความทุกข์ใจเป็นต้นที่จะทำให้หวั่นไหวก็ไม่มี อินทรีย์ในส่วนที่เป็นโลกิยปัญญา ที่ท่านแสดงไว้ในอินทรีย์ 22 อันประกอบไปด้วย ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา ก็คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์ ในส่วนที่เป็นโลกุตตรปัญญา อันประกอบไปด้วย อนัญญาตัญญัสสามีตินทรีย์ คือโสดาปัตติมรรค เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับสักกายทิฏฐิ คือความเห็นว่ากายนี้เป็นตัวตนของเรา ดับวิจิกิจฉาคือความสงสัยในสภาพธรรม ดับศีลพัตตปรามาสคือการยึดมั่นถือมั่นในข้อวัดปฏิบัติที่ผิด อัญญินทรีย์ อันประกอบไปด้วยโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตตมรรค อัญญาตาวินทรีย์ได้แก่อรหัตตผล คือปัญญาขจัดอวิชชาและอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้โดยไม่เหลือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิสรณวิมุตติ หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยการออกไปจากกิเลสทั้งปวงได้แล้ว หรือออกไปจากวัฏฏะได้แล้ว เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิโรธะ หรือบรรลุพระนิพพานนั่นเอง การดับกิเลสทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้นคือบรรลุพระนิพพานนี้ หรือการตรัสรู้ธรรมนี้ ก็เนื่องมาจากโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ซึ่งอุปการะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันให้เกิดขึ้นให้มีกำลังมากขึ้น ถึงความแก่กล้าขึ้นตามลำดับ อันประกอบไปด้วยสติปัฏฐาน 4 สัมมาปัฏฐาน 4 อิทธิบาท 4 อินทรีย์ 5 พละ 5 โพชฌงค์ 7 มรรคมีองค์ 8 ซึ่งอุปการะเกื้อหนุนทำให้เกิดมรรค คือปัญญาสัมมาทิฏฐิ ทั้งเป็นไปในส่วนของโลกิยปัญญา หรือโลกิยมรรค อันอุปการะเกื้อหนุนทำให้เกิดโลกุตตรปัญญา หรือโลกุตตรมรรค สามารถดับกิเลสได้ตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆในที่สุด สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความในสัทธัมมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณิเทศ อภิญเญยยนิเทศ 50-53 พระสารีบุตรได้แสดงวิสัชนา 33 ข้อ มีสัทธินทรีย์ด้วยอรรถว่าน้อมใจเชื่อเป็นต้น มีสัจจะด้วยอรรถว่าเที่ยงแท้เป็นที่สุด วิสัชนามีเสมอกันกับวิสัชนา 33 ข้อ คือข้อ 32-36 ในตอนต้น มีคำว่าสภาพที่น้อมไปแห่งสัทธินทรีย์เป็นต้น ท่านได้แสดงอรรถด้วยธรรมทั้งหลายในที่นั้นสิ้นเชิงแล้ว ในที่นี้ได้แสดงธรรมทั้งหลายด้วยอรรถนี้เป็นความต่างกัน ความต่างกันแห่งวิสัชนาสี่ข้อ มีสมถะด้วยอรรถว่าไม่ฟุ้งซ่านเป็นต้น และแห่งวิสัชนาสี่ข้อ มีสภาพที่ไม่ฟุ้งซ่านแห่งสมถะ คือข้อ 31 เป็นต้น พึงทราบโดยนัยยะดังกล่าวแล้วในตอนต้นนั่นแล